ค่ะฝากเพลงนี้ด้วยนะคะ เพลงสักวันฉันจะหายดีนะคะ โอเค
ฝากด้วยครับ
เราร้องเพลงกันไหม
ได้ พี่อิงร้องเลย เต็มที่เดี๋ยวนั่งฟัง
เองร้องเพลงแบบแต่น้องพีมห้าม ห้ามรอนะ
ดาวดาวไง
ขอกินน้ำอีกทีนึง อันนี้เป็นการร้องสดครั้งแรก
ตื่นเต้นปะ
อืม
เอ่อ บอกตามตรง
แป๊บนึงนะ
ฉันยังคิดฮอดเธอ
<coughs> มา บอกตามตรง ฉันยังคิดถึงเธออยู่ ไม่รู้ลืมได้เมื่อไหรเวลาหมุนต่อไปแต่ทำไมใจฉันยังเดินกลับหลัง แม้ว่าเธอจะไม่อยู่ แต่เรื่องราวยังคงชัดในหัวใจ เพลงเพลงมันเศร้า สำหรับคนที่ใจนั้นแตกสลาย แค่ลืมตาก็ยากแล้วเธอรู้ไหม แต่สักวันฉันจะมองดวงดาวบนฟ้าได้แบบไม่เสียใจ สักวันฉันจะนอนคนเดียว เราไม่ต้องร้องไห้ แม้จะนานสักเท่าไร แต่เชื่อว่าสักวันฉันจะหายดี ในวันที่เธอนั้นหายไป แต่เชื่อว่าสักวันฉันจะหายดี ในวันที่เธอนั้น หาย หายไป อยากกรี๊ดอ่ะ
ทำไมถึงไม่หลุดอะทำไมถึงไม่หลุดเลยอะเก่งนะเนี่ย
จะหลุดหลายรอบแล้ว
<laughs> ทนได้ไงวะ
จะเล่น
อุตส่าห์ทำให้ขำโหเพลง
โอ๊ย
แต่เมื่อกี้ยังยังเศร้าอยู่นะเพลงอะ แต่ว่าแค่ background มันมันไม่เศร้าแค่นั้นเอง
มันไม่เศร้าแล้ว มันจบแล้ว
ยังเศร้าอยู่
โอ๊ย ตลกอ่ะ เพราะมากขอบคุณค่ะ
พอมากครับบอกแล้ว Angel Voice
ว้าว Angel Voice
งงอะไรวะพูดเรื่องอื่นอะ
อ่ะ อ่ะ
อ่ะ ถึงตาผมแล้วเนี่ย
มา ถึงตาน้องพีมแล้ว อยากร้องเพลงอะไร อยากร้องเพลงอะไร
ผมเนี่ย บอกเลยนะ ผมจะร้องเพลงใหม่
เฮ้ย
เฮ้ยพูดเล่น <laughs> เพลงใหม่อะไรแบบนี้
ฮัลโหลพี่ยง
ไม่ใช่ไม่ใช่ ยังเอามาร้องเพลง
อ๋อ โอเค
เห็นพี่อิงร้อง สักวันฉันจะหายดีงั้นวันนี้ร้อง
สักวันฉันจะหายดี
ไม่ร้อง <laughs> แค่น้องชายแล้วกันเพราะมันเป็นแบบว่าเป็นเนื้อเรื่องเดียวกับใน ใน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  เอ็ม วี สักวัน
จริงๆแบบพอเดินหันหลังไปคือเปิดเพลงนี้เลยได้เลยปะ
คือหมายถึงว่าอะไรนะ
แค่น้องชายแบบขึ้นได้เลยปะหลังจากที่แบบเดินออกไปหลังจากแบบโดนปฏิเสธ
เออมันขึ้นได้เลยเหมือนกันแต่แค่ มันคือสักวันฉันจะหายดีแค่นั้นแหละ
อ่ะอ่ะ เดี๋ยวขอจะโชว์พลังเสียง ของลักยิ้มแห่งสยามนะคะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ฮะ
ช่วยด้วยไง ไม่ได้ช่วยด้วยงั้นหมายถึงช่วยร้องด้วย
ได้ค่ะ
Hey sister Six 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 five five password ของฉันถ้าเธออยากใช้มันมาจากวันเดือนปีเกิดของฉันและเธอรวมกันแค่นั้นไม่มีอะไร I know this is kind of weird right baby เธอรู้ไหมความสดใสของเธอมันทำให้ฉันต้องเกือบตายต่อให้ชอบเธอไปก็เท่านั้น ยังไงมันก็เป็นได้แค่ในฝัน
เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย น่ารักแบบน้องชายเธอบอกเราไปกันไม่ได้
บางทีก็สงสัย and I wanna know
เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย แค่เด็กกว่าแล้วไงให้รับผิดชอบเธอก็ไหว
อายุน้อยไม่ได้แปลว่ารักไม่เป็นสักหน่อย
แค่น้องชาย น่ารักแบบน้องชายเธอบอกเราไปกันไม่ได้ บางทีก็สงสัย
and I wanna know เธอบอกว่า
ฉันเป็นน้องชาย
เธอเป็นพี่สาว
แค่เด็กกว่าแล้วไงแล้วไงอ่ะ
ให้รับผิดชอบเธอก็ไหว
อายุน้อยไม่ได้แปลว่ารักไม่เป็นสักหน่อย
เปล่าครับ